สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมของแพ็คของ เพื่อที่จะไปเที่ยวมัลดีฟนะคะ จะมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าของที่สำคัญนะคะ เวลาเราไปเที่ยวมัลดีฟมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เราพกแบบว่าส่วนตัวไปนะ นี่อันนี้คือสาย สายท่อสำหรับหายใจสำหรับ snorkeling นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือหน้ากาก หน้ากาก เราใส่ดำน้ำใส่หน้ากากอันนี้แล้วก็จะใส่อันนี้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ รองเท้าสำหรับดำน้ำค่ะเพื่อนๆรองเท้าสำหรับดำน้ำนะคะ แล้วก็มีหมวก รอบนี้เราเอาหมวกไป สามใบ อันนี้หมวกน้องยานีให้มาแล้วก็หมวกอันนี้ นี่ใส่แบบ อือหืออืมและอันนี้ก็เป็นแบบว่าพับได้นะคะ นี่รองเท้า และสิ่งสำคัญก็คือรองเท้าแตะนะคะ รองเท้าแตะ แล้วก็ช่วงเย็นๆเนาะที่นู่นเขาก็จะมีแบบดินเนอร์สุดหรู เราก็เตรียมรองเท้าคู่นี้ไปค่ะ เพื่อที่เอาไว้ใส่แบบดินเนอร์ตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็จะมีผ้าใบอีกคู่นึง นี่ก็คือรองเท้าผ้าใบสำหรับว่าใส่นั่งเครื่องใส่แบบว่าตอนกลางวันเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำรอบนี้เราเอาไปทั้งหมด หกชุด <laughs> หกชุดแบบของแล้วก็ ชุดสวยๆ ชุดราตรีชุดดินเนอร์นะ เต็มกระเป๋าแล้วอะเสื้อผ้าที่แบบว่าอยากเอาไปอีก แต่ว่าเอาไปได้แค่นี้ นี่ขนาดไปแค่สิบวันหนึ่งนะ ของยังแบบว่าเยอะ เต็มขนาดนี้เลย ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวจะให้ดูว่านี่ สั่ง สั่งชุดว่ายน้ำสีแดงมาใหม่ นี่นี่อ๋ออันนี้สีส้ม อืม อันนี้สีแดง สีแดง สั่งมาใหม่ของอ่า ซี เค อันนี้สีส้มตัวโปรดที่แบบว่าชอบใส่ประจำเป็นชุดเอ่อบิกินี่เนาะแล้วก็มีอ่า กระโปรง <laughs> นี่กระโปรงสำหรับใส่ สวมทับชุดว่ายน้ำเมื่อวานก็ไปถอยอันนี้มาใหม่ นี่เอาไว้แบบสำหรับใส่ปิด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 บิกินี่ ที่สำคัญเนาะเวลาไปมาลดีฟอะ ต้องแบบว่าเอาสูชุดแบบว่าสวยๆไปใส่ถ่ายรูปนะเพื่อนๆ เตรียมไปเยอะๆค่ะ เพราะว่า มาลดีฟนะ สวยทุกมุมทุกซอกทุกมุมบรรยากาศแบบมันมันดีมากๆ นี่อันนี้นี่สีส้ม สวยสดใส แล้วก็ครีมกันแดดนะ อย่าลืมนะคะครีมกันแดดเราจะเอาครีมกันแดดตัวนี้ให้ดู เรารู้สึกว่ามันมันใช้แล้วดีมากๆนะ อันนี้ ปกตินะ เราทาเกือบประมาณเกือบทุก ทุกชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ทาเข้าไปเยอะๆเลย ไม่ไม่ไม่แพงมากยี่ห้อนี้ แล้วก็สำหรับทาตัวก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะไปเที่ยวมัลดีฟกันค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอเคไม่มีอะไรค่ะ คลิปนี้ก็แค่จะมาอวด ของสิ่งที่เราจะเตรียมไปมัลดีฟนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ